สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสหายลุงพลนะคะ เช้าวันนี้ก็อาการก็ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ FC ค่ะ วันนี้ลุงไปขึ้นศาลนะคะ แต่ว่ายายไม่ได้ไปค่ะ ก็ขอฝากเป็นกำลังใจให้ลุงสู้ต่อไป ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ยายก็อยู่เคียงข้างลุงเสมอนะคะ ขอให้ลุงจงอย่า ขอให้ลุงจงสู้ อย่าคิดอะไรมากมายลุง เพราะเราเกิดมาเป็นมนุษย์มีปัญหาอะไร เราก็ต้องสู้ค่ะลุง ขอให้ลุงจงสู้นะคะ ยายเป็นกำลังใจให้ลุงเสมอมาค่ะ ถึงแม้วันนี้ยายไม่ได้ไป แต่ยายก็ฝากกำลังใจ <coughs> ส่งไปให้ลุงค่ะ <coughs> ขอให้ลุงสู้ทุกอย่างปัญหามีทางแก้ลุง เชื่อยาย ตำแหน่งที่ไม่ต้องการ เข้าใจทุกอย่างค่ะ ขอให้ลุงอดทนอีกนิดค่ะ วันนี้ก็ขอให้ราบรื่นทุกสิ่งทุกอย่าง ให้ผ่านไปด้วยดีนะคะ คุณลุง ถ้าลุงพลกดมาเจอคลิปนี้ ขอให้ลุงจงมั่นใจ ในตัวยายทุกอย่าง ยายไม่มีอะไร สมบัติพัสถานไม่มีค่ะลุง ยายมีแต่น้ำใจให้ลุง ถึงแม้เศษเสี้ยวนิดหนึ่ง ยายก็ภูมิใจ ถึงลุงไม่รู้ว่ายายเป็นคนยังไง ลุงก็ต้องรับรู้ อย่างน้อยลุงต้องรู้ ว่ายายคนนี้เป็นคนแบบไหน ขอให้ลุงจงเข้าใจ จงเชื่อมั่นในตัวยายเถอะนะ อย่าได้เชื่อใคร บางที ตาลุงอาจจะเห็นหูลุงอาจจะฟัง แต่ลุงต้อง พิจารณาด้วยค่ะ ต้องเชื่อมั่น ในตัวเรา ในตัวเอง ฝากบอกลุงด้วยค่ะถ้าลุง เป็นตัวของตัวเอง ยายเชื่อเลยว่าลุง เป็นคนดี ไม่ต้องไปกังวล แล้วก็ไม่ต้องไปคิดอะไรมากมายกับคำพูด คน ส่วนหนึ่ง แล้วลุงก็ต้องมั่นใจในตัวเองด้วยค่ะยายขอฝาก คติไปถึงลุงค่ะ ถึงแม้ว่าการกระทำของยายกับคำพูดมันสวนทางกัน เชื่อเถอะ ให้ลุงเชื่อเถอะ ให้ลุงเชื่อมั่น ต้องเชื่อในคำพูด ทุกสิ่งทุกอย่างยายก็เหมือนเดิม ไม่เคยคิดเปลี่ยนแปลง เพียงแต่ยายไม่มีโอกาสในจุดนั้นเอง วันนี้ ก็ขอให้ลุง จงมีแต่ ความดีงาม ทำดี ย่อมได้ดีลุง ทำชั่ว ก็ต้องได้ชั่ว เขาแต่งมาให้แล้วเขาแยกแยะให้แล้วลุงเชื่อ เพราะฉะนั้นวันนี้ยายเป็นกำลังใจให้ลุงเต็มที่ค่ะ ไม่ว่ากรณีใดๆ ทั้งสิ้นไม่มีข้อแม้ ไม่มีข้อแม้ เป็นกำลังใจเสมอสู้ๆค่ะลุง แล้วก็ ขอฝากลุงด้วยค่ะยูทูบเบอร์ที่หน้าศาลค่ะขอฝากดูแลลุงเป็นกำลังใจให้ลุง ถึง ทุกคนค่ะ ให้ดูแลลุงกับป้าเป็นอย่างดี ยายขอฝากยูทูบเบอร์ทุกช่องด้วยนะคะ ถ้ากดมาเจอคลิปนี้ ก็ขอฝาก ให้ทุกคน เป็นกำลังใจให้ลุงด้วยค่ะ อะไรอะไร ก็ขอให้ไปแบบ สบายสบาย ไปแบบกล้วยๆนะคะคุณลุง ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงคุ้มครองปกป้องลุงและครอบครัวลุงด้วยเถิด ลุงคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาเถอะนะลุง คลิปนี้ยายก็ฝากเป็นกำลังใจให้ลุง ทุกๆคนที่อยู่กับลุงนะคะ ยายก็ขอฝากค่ะ นะคะ ขอให้ทุกคนจงเดินหน้าต่อไป สู้ต่อไปกับลุง เป็นกำลังใจให้ลุงกับป้าตลอดไป ทุกกำลังใจทุกกำลังเชียร์ รวมทั้ง FC ทั่วโลกทั่วประเทศไทยด้วยค่ะ ขอฝาก แล้วก็ขอขอบคุณ FC ด้วยค่ะ ที่ติดตามลุงป้า รวมทั้งตัวยายด้วยค่ะ วันนี้ คงเป็นวันดี วันที่เราผ่านพ้นฉลุยไปอย่างแบบกล้วยๆนะคะ ขอกำลังใจและกำลังเชียร์ให้ลุงด้วย ขอให้ FC ทั่วโลกทั่วประเทศไทย จงเป็นกำลังใจให้ลุงด้วยเถิดค่ะ กราบขอบคุณ ทุกคน กราบขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง ทุกคนค่ะ ที่ดูณตอนนี้ค่ะ หน้าศาลค่ะ ขอฝากด้วยค่ะ ขอขอบคุณด้วยนะคะ คลิปนี้ยายก็ขอจบแค่นี้ค่ะ ฝากดูคลิปของคุณยายด้วยนะ เพราะณตอนนี้ยายอยู่ที่บ้านค่ะ ยายไปไม่ได้ค่ะ ทั้งๆที่ยายอยากไปค่ะ ปกติแล้วยายไม่พลาดค่ะ แต่มางานนี้พลาดค่ะ พลาดเพราะยายเป็นโควิดที่ไม่ได้ไปกับลุงค่ะ ยายก็ขอฝากดูแลลุงด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ